สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ จะมีผลอยู่ในระหว่างช่วงวันที่ 4 ถึงวันที่ 11 พฤษภาคม 2567 นะคะ การทำนายเป็นการอ่านคำทำนายผ่านไพ่ยิปซีนะคะ เป็นการทำนายโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนาะ สิ่งที่คาดหวังก็คือการเข้ามารับชมรับฟังได้แนวคิด ข้อคิดพลังงานบวก รวมไปถึงในเรื่องของความบันเทิงกลับไปนะคะ รับฟังคำทำนายนะคะ อย่างมีสติเนาะ เพราะเชื่อว่าเราจะได้ข้อคิดแนวคิดกลับไปนะคะ สุดท้ายแล้วชีวิตเราจะไปในแนวไหนเนาะ อยู่ที่เราตัดสินใจนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะคะ ก็อธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่เราเคารพนับถือได้โปรดชี้แนะนำทางผ่านคำทำนายจากไพ่ทุกเด็กที่ใช้ทำนายในครั้งนี้ให้กับผู้ที่เกิดวันเสาร์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานธุรกิจการเงินความรักสุขภาพรวมไปถึงเรื่องอื่นๆที่ไพ่อยากจะสื่ออยากจะแนะนำให้กับผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงระหว่างวันที่ 4 ถึง 11 พฤษภาคม 2567 นี้ด้วยเถิดสาธุ จะมาเลือกไพ่ 10 ใบนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 นะคะ ใบแรกนะคะว่า Ten of Chariots Queen of Pentacles Five of Chariots ว้าว Ten of Pentacles Page of Swords The Star Two of Wands Chariot Nine of Pentacles and Seven of Wands สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ สัปดาห์นี้เนาะหรือในช่วงระยะเวลาใกล้ที่จะถึงเนี่ยถ้าคุณมีแผนที่จะเดินทางหรือว่าทำอะไรบางอย่างนะคะ มีโครงการที่จะทำอะไรนะคะ เพื่อครอบครัวเพื่อคนที่คุณรักนะคะ คุณอาจจะต้องก็เรียกว่าห่างจากพวกเขานะคะ เดินทางไกลตาม แผนที่คุณวางไว้ ซึ่งนะคะครั้งนี้นะคะมันจะทำให้คุณได้ตามสิ่งที่คุณหวังเนาะสิ่งสำคัญก็คือคุณอย่าเพิ่งย่อท้อนะคะ ถ้าคุณมีความหวังทำตามสิ่งที่คุณหวังนะคะ สิ่งนั้นนะคะ มันจะเป็นของคุณเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความมั่งคั่งนะคะ ในเรื่องของทางการเงินทางการงานนะคะ ทีนี้สิ่งที่ไพ่จะสื่อก็คือการเดินทางทุกครั้งหรือว่าการที่เริ่มจะทำอะไรใหม่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นงานหรือว่าธุรกิจนะคะ ให้คุณต้องฝึกฝนเรียนรู้อย่างหนักพูดง่ายๆคือฝึกวิทยายุทธในสิ่งที่คุณจะทำนะคะ เรียนรู้ให้หนักนะคะ คนที่จะเปลี่ยนงานก็เช่นกันนะคะ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนงานเนาะคุณจะต้องไม่ลังเลนะคะ ว่าเสียดายงานเดิมนะคะพูดง่ายๆถ้าเกิดคุณอยากจะทำให้คุณตัดสินใจทำคุณมีความหวังว่าคุณอยากทำงานตรงจุดนี้จุดนั้นนะคะ ให้ฝึกฝนตัวเองนะคะ แล้วคุณจะได้ทำบางครั้งงานคุณอาจจะต้องเดินทางนะคะ เดินทางไกลนะคะ ในเกี่ยวกับงานของคุณนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินในสัปดาห์นี้นะคะ มองว่าต้องมีการจัดสรรดีๆเนาะแล้วก็ต้องมีการเตรียมเงินไว้จำนวนหนึ่งนะคะ เพราะว่าต้องใช้ support ให้กับครอบครัวคุณอาจจะเป็นบุตรหลานนะคะ แต่รู้สึกว่าการ support ครั้งนี้คุณเต็มใจที่จะ support แล้วก็จัดสรรเนาะน่าจะเป็นเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับบุตรหลานการศึกษานะคะ ประมาณนี้ในสัปดาห์นี้ที่จะต้องมีการใช้จ่ายออกไปนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าเป็นคนโสดเนาะมีโอกาสที่จะเจอคนที่ใช่จากการเดินทางนะคะ บางครั้งการเดินทางทำให้คุณเจอคนที่คุณรู้จักนะคะ แล้วก็มีโอกาสสานสัมพันธ์นะคะสำหรับคนรักนะคะ คนที่มีคู่ครองนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการที่ต้องเดินทางห่างไกลกันนะคะ แต่คุณและครอบครัวหรือว่าคนรักนะคะ เหมือนกับมีการคุยกันไว้แล้วว่าต้องมีการเดินทางนะคะ จะทำให้คุณ และครอบครัวมีความคิดถึงกัน แต่มันก็ไม่ได้สร้างปัญหาอะไรให้กับทั้งคุณและเขานะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์ยังคงแน่นแฟ้นนะคะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาก็คือในเรื่องของความคิดถึงด้วยระยะทางที่มันห่างกันนะคะทีนี้ในเรื่องของอันตรายแล้วก็สุขภาพนะคะ มองว่าสัปดาห์นี้ให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดจากการตกจากที่สูงนะคะ ของมีคมนะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นในเรื่องของยวดยานพาหนะนะคะ อันนี้ก็คือเป็นในสิ่งที่ไพ่สื่อขึ้นมานะคะ เรามาเปิดไพ่เพิ่มสัก2ใบนะคะ ใบแรกนะคะอุรุสนะคะไพ่ตัวนี้สื่อถึงว่าให้คุณเตรียมพร้อมนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณจะทำไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินทางหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เตรียมพร้อมทั้งในเรื่องของพละกำลังสุขภาพอะไรต่างๆนะคะ เพราะอุปสรรคปัญหามันจะเข้ามาอยู่แล้วแหละ แต่คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณทำนะคะ เพื่อคนที่คุณรักนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเตรียมพร้อมในเรื่องของความรู้ในเรื่องของสุขภาพนะคะ เป็นการฝึกฝนให้มีความชำนาญในสิ่งที่คุณจะทำนะคะ ต่อมานะคะ อีกใบหนึ่ง เบอร์กาโนนะคะอันนี้นะคะไพ่สื่อถึงว่าสิ่งที่คุณทุ่มเททั้งหมดนะคะ เพื่อคนที่คุณรักนะคะ และคนที่คุณรักนะคะเขาจะคอยให้กำลังใจกับคุณนะคะ เขาจะดูแลเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกเหนื่อยนะคะ คุณสามารถที่จะพูดคุยกับเขานะคะ เขาจะคอยอยู่เคียงข้างคุณนะคะไพ่ตัวนี้สื่อถึงในเรื่องถึงความรักที่ดีนะคะ ถ้าหากว่าคุณอยากจะทำอะไรใหม่ๆเนาะถ้าเป็นในเรื่องของงานในเรื่องของธุรกิจคุณสามารถที่จะทำได้ แต่สิ่งสำคัญเลยก็คือการเตรียมพร้อมนะคะไม่ว่าจะเป็นแผนนะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะทำธุรกิจใหม่ๆเนาะต้องมีการเตรียมพร้อมในเรื่องของเงินลงทุนด้วยนะคะ แล้วก็มีการวางแผนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ไพ่สื่อและหากใครต้องการที่จะมีบุตรเนาะคุณสามารถที่จะมีโอกาสนะคะ ที่จะมีบุตรได้นะคะ ในช่วงระยะเวลาอันใกล้นี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราดูจากไพ่เนาะอ่านจากไพ่นะคะ โดยรวมสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ คุณอาจจะต้องมีการเดินทางนะคะ ห่างไกลจากครอบครัวนะคะ แต่แผนพวกนี้นะคะ คุณได้มีการวางไว้ละ แล้วคุณก็คาดหวังว่าสิ่งที่คุณได้ทำในครั้งนี้มันจะเกิดผลดีกับตัวคุณและครอบครัวนะคะ ทีนี้นะคะในการที่จะเริ่มงานเปลี่ยนงานหรือว่าเปลี่ยนธุรกิจในสิ่งที่ไพ่สื่อก็คือมันเป็นในทิศทางที่ดี เพียงแต่ว่าคุณจะต้องมีการฝึกฝนให้มันคล่องนะคะ ฝึกวิทยายุทธให้มันคล่อง มันจะทำให้คุณเติบโตก้าวหน้า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานที่ทำอยู่ณปัจจุบัน งานใหม่หรือว่าธุรกิจใหม่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คุณโสดนะคะ มีโอกาสที่จะเจอคนที่ใช่เข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณนะคะอาจจะเกิดจากการเดินทางนะคะ คนที่มีครอบครัวคนรักนะคะ อาจจะมีในเรื่องของระยะทางที่มันห่างไกลกันเนาะ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณสั่นคลอนนะคะสำหรับคนที่ อยากจะเปลี่ยนงานถามว่าได้ไหมได้นะคะ แต่เตรียมข้อมูลดีๆนะคะ และที่ใหม่ที่คุณไปนะคะ มันจะให้ในเรื่องของการเงินที่ดีนะคะ ให้ความรู้สึกที่คุณคิดว่างานมันมั่นคงมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของงานถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนนะคะ ส่วนในเรื่องของสิ่งที่คุณอยากจะทำคุณมีการวางแผนนะคะถามว่าแนวโน้มจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะคือเป็นไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะเพียงแต่คุณต้องเตรียมตัวแล้วก็ฝึกค้นหาข้อมูลที่มันเยอะๆนะคะแล้วคุณจะสามารถก้าวตามขั้นตอนแผนที่คุณวางไว้ไปสู่เป้าหมายที่มันงดงามนะคะอันนี้ก็คือจากสิ่งที่ไพ่สื่อเนาะเตรียมในเรื่องของความรู้ข้อมูลนะคะ แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของสุขภาพคุณด้วยนะคะและมันจะทำให้ในสัปดาห์นี้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ